สวัสดีครับ PPS News วันนี้เราจะขอรวมพลังแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์ป้องกัน COVID และร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันต่อสู้กับเจ้า COVID ตัวร้ายนี้ โดยวันนี้ PPS เราได้เดินทางไปที่สำนักงานเขตสวนหลวง เพื่อมอบชุดป้องกันโรคหรือ PPE จำนวน 250 ชุด ให้แก่สำนักงานเขตสวนหลวง เพื่อเป็นการสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อ Covid-19 ไปยังโรงพยาบาลต่างๆ
ค่ะในวันนี้นะคะเราได้มามอบชุดอันนี้แล้วนะคะแล้วก็ได้มาขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมว่าณตอนนี้ค่ะเขตต้องการอะไรเพิ่มเติมแล้วมีแผนที่จะทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ค่ะก็ในช่วง COVID ระบาดเนี่ยนะคะภารกิจมันก็มีเพิ่มมาหลายอย่าง อย่างเช่นของฝ่ายเทศกิจเองก็มีหน้าที่รับส่งผู้ป่วยไปโรงพยาบาลสนาม ส่วนฝ่ายต่างๆ อย่างเช่นฝ่ายสิ่งแวดล้อมนี่ก็ลงสอบสวนโรคลงตรวจสถานประกอบการในพื้นที่นะร่วมกับฝ่ายเทศกิจ ฝ่ายพัฒนาชุมชนก็ลงพื้นที่ชุมชนที่มีการระบาด เราต้องเข้าไปเยี่ยมผู้กักตัวต้องเอาอาหารไปส่งให้นะคะเราไปดูแลว่าขาดเหลืออะไร คนงานรักษาเองก็ต้องเข้าไปเก็บขยะผู้ติดเชื้อ นะคะ เพราะงั้นตรงนี้มันก็จะมีหลายอย่างที่เราอุปกรณ์ถามว่าทางกรุงเทพมหานครมีสนับสนุนไหมมี แต่ว่าด้วยภารกิจมันอาจจะไม่เพียงพอ ถ้ามี ท่านใดที่ต้องการที่จะสนับสนุนเราก็ยินดีนะคะ อย่างเช่นวันที่ 1 ถึง 5เนี่ยเรามีตรวจคัดกรอง ซึ่งเจ้าหน้าที่ ในส่วนที่มาปฏิบัติงาน ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมโรคหรือจากสำนักอนามัยก็จะมีชุดใส่ แต่เจ้าหน้าที่เขตเองที่ต้องไปช่วยเหลือ ก็ไม่มีอย่างที่ท่านมามอบให้วันนี้ก็อาจจะไปช่วยได้ใช้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือคนงานรักษานะคะไปเก็บขยะ แต่ทางกรุงเทพมหานครก็กำลังดำเนินการให้อยู่ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วส่วนหนึ่งก็จะมีพวกอาหารที่สำหรับคนที่กักตัวนะคะ อันนี้ก็มีคนสนับสนุนมาเป็นระยะ แต่ถามว่ามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น มีผู้กักตัวเพิ่มขึ้น ในชุมชนเราตั้งเริ่มเป็น 20 กว่าชุมชนแล้ว วันนี้ก็มีแคมป์คนงานเริ่มระบาดอีก เราก็ต้องดูแลตรงนี้ถ้าเราให้เขากักตัวนะคะ ก็ช่วยกันดูที่สำคัญคือชุมชนในพื้นที่ถ้ามีการกักตัวเนี่ยเราต้องมีอาหารให้ ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้เขาออกมาค่ะ
ถ้ายังไงทุกท่านทุกๆหน่วยงานนะคะถ้ามีอะไรก็คือให้มาช่วยเหลือที่เขตสวนหลวงได้เลยนะคะ
ชุด PPE ราคาประมาณ 150 บาท ไม่ค่อยมีคนบริจาคเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่ไปบริจาคถุงมือกับเจลแอลกอฮอล์ วันนี้เราจะไปบริจาคชุดนี้กัน แล้วก็ ถ้าท่านมีจิตศรัทธาช่วยกันบริจาคชุดอันนี้ให้กับเขตนะครับ หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ต้องการขนส่งผู้ป่วยครับผม มาช่วยกันพิทักษ์ COVID กันครับ